เป็นคนแบบไหนอะการบ้านยังไม่ให้ลอกเลย พวกมันหน้า ก็เป็นคนใช้สมองทำงานไงแคนดี้ ปากดีแบบเนี้ยก็ขอให้หน้าตามันดีด้วยละกัน แคนดี้ไม่ค่อยชอบบุ้งกี่เลยอะ อ๋อ บุ้งกี่ก็เกลียดแคนดี้เหมือนกันจ้า ฟังแล้วจะหลับ นี่บุ้งกี่เคยออกไปใช้ชีวิตจริงๆข้างนอกบ้างหรือเปล่าจ๊ะ หรืออยู่แต่ในบ้าน บุ้งกี่ไม่ได้ออกไปไหนก็จริง แต่ถ้าให้ไปใช้ชีวิตเป็นตัวประกอบของสังคมแบบแคนดี้อะ บุ้งกี่อยู่บ้านก็ได้ ทั้งตัวบุ้งกี่มีแต่ของถูกๆแบบเนี้ย ไปอยู่ตรงไหนก็ไม่มีคนมองหรอกนะ เชื่อแคนดี้สิ ความมั่นใจที่ต้องพึ่งของแพงแบบแคนดี้เนี่ย อาจจะเป็นกลไกการป้องกันทางจิตวิทยา ที่เรียกว่า external validation ที่ต้องให้คนอื่นยอมรับเพราะว่าตัวเองไม่มั่นใจจากภายในหรือเปล่าแคนดี้ ไม่เถียงด้วยนะ เสียเวลา บุ้งกี่ไม่ได้อยู่ระดับเดียวกับแคนดี้ด้วยซ้ำรู้ไว้ซะ คนที่เถียงแพ้เนี่ยมักจะใช้ข้ออ้างเรื่องชนชั้น มาเป็นเกราะกำบังในสิ่งที่ตัวเองยอมรับไม่ได้นะแคนดี้ จะไม่ยอมเถียงต่อจริงๆหรอ